ตอนนี้อยู่ที่หนองสนมหนองสนมนะ โอ้โห มา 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 สวยงาม สวยงาม นี่ คนดัง คนดัง คนดัง
ผู้ใดได้ปลาโดวะ
เราเจอคนดังครับวันนี้ มาจากรัตนบุรีบ้านผือ บ้านผือ อ่า ทุกคน โอ้ size big big size ใหญ่ๆเลย
มามา ตาโชว์ได้ไหม
บ่าวสุธีบ่าวสุธี โอเค สวยงาม
อะไร
ป๋าป๋าโอ้ สุดยอดวันนี้สุดยอด ผลงานผลงานวันนี้บ่าวสุธี มือวางอันดับต้นๆ ของอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เราอยู่กันที่หนองสนม อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับ
สามตัว
อ่าลากไปแล้ว ขายเลย ขายกันเลย จะขายกันเลย จะขายกันเลยทุกคน จะขายกันเลย นี่ปลาชะโด size big big size big big size big big เลย อ่ะเดี๋ยวตามบ่าวสุธีไป เดี๋ยวตามบ่าวสุธีไปวันนี้ อ่ะเปิดขายกันเลยแหละ เปิดขายกันเลยแหละเราจะเปิดเพลงทำไม เราจะเปิดเพลงทำไม เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะทุกคน โอเคเราก็ถ่ายไปถ่ายไป ได้ใส่อีหยังแน่น่าแนะนำแน่
มีปลาบึก
อ่าปลาบึกปลาบึก
อันนี้ปลาบึกหน่อยใส่สามโลครับ แล้วก็มี
ไซส์สามโล
บึกใส่หกเจ็ดโลสองโต
บึกไซส์หกเจ็ดโลสองสองสามตัว
มีควายตัวหนึ่ง
สวายตัวหนึ่งปลาทองทองปลาอะไร
ปลาในครับ ปลาในปลาใน
ปลาอย่างนะ ปลาในโอ้ โอเคเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นทุกคน ทองทองเลยทองทองเลยทุกคน อ่า ผลงานของบ่าวสุธีบ่าวสุธี มือวางอันดับต้นๆของอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ อยู่ที่หนองสนมนะ อยู่ที่หนองสนมนะ ต้องตัดแล้วต้องตัดแล้วตอนนี้คนอุ้มปลาเต็มเลย คนอุ้มปลาเต็มเลยทุกคน ไอชะโดชะโด เจ้าชะโด เจ้าชะโดทุกคน อ่า เดี๋ยวขายเลย เปิดขายกันเลยตรงนี้แหละ เปิดขายกันเลยตรงนี้ทุกคน เราจะเปิดขายกันเลย มีทั้งเสียงเพลง มีทั้งเสียงเพลง
แต่แต่แต่ปลาบึกไงเริ่มจิปีเลยว่ะ
เสียงเพลงเยอะมาก ตอนนี้ ผมเริ่มคอแห้งแล้ว ผมเริ่มคอแห้งแล้วทุกคน
ตาตาปล่อยสิบ
พูดเยอะไปหน่อยพูดเยอะไปหน่อย
สิบสองโต้นี่ปล่อยได้สามสี่ปีแล้ว
อ่า สวยงามไซส์ใหญ่ๆ size big big เลย มีปลาอะไรบ้าง ปลาอะไรบ้าง เขาบอกว่ามีปลาบึกปลาชะโดปลาใน
นายยงจะปล่อยไหม
โอ้โห
โอ้ยใหญ่กว่าหมู
สุดยอดปลาบึกก็มีทุกคน
โอ้ชะโดใหญ่
ชะโดนี่มันใหญ่จริง ๆ มันใหญ่จริง ๆ ทุกคน บ่าวสุธีบ่าวสุธี มาจากบ้านผือ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ทุกคน มือวางอันดับต้นๆของรัตนบุรี สุรินทร์
มีสวาย
อ่า ผลงานวันนี้ ผลงานวันนี้วางลงมา วางลงมา วางกันลงมา เราจะได้รู้ เราจะได้รู้
นี่เบื้องตาเบื้องตาสีตำกัน
เราจะได้รู้ทุกคน
โอ้
สวยงามบรรยากาศวันนี้ครับ
ครับนี่สวายเบื้องหัวคนละอย่างเลย
ยอด รัตนบุรีบ้านเรา สวัสดีครับ